มันเนียนจริงๆนะเว้ย ลองทำดูดิ ทำเลยปั้น
เอาก็เอาวะ ถ้าโดนด่าพวกแกช่วยด้วยนะ
เดี๋ยวพวกฉันช่วยเองน่า แค่นี้ก็กลัวแฟนแล้วหรือไง กลัวแฟนเหรอเราอะ ไม่จ๊าบเลย แกก็ไม่ต่างกันหรอก แล้วเธอกลัวเราปะ ไม่กลัว แต่เกรงใจไง เกรงใจเก่ง ใครกลัวแฟน ออกจากแก๊งเราไปเลย
จะไม่เหลือเอานะ
ก็จริง จองโต๊ะพ่อให้แล้ว มีเพื่อนเป็นลูกเจ้าของผับ มันดีแบบนี้นี่เอง พวกแกรีบคุยกับแฟนดิ จะได้รีบไป เดี๋ยวฉันนำทัพเอง
ฮัลโหล ว่า จะกินอะไร
ตัว ออกกำลังกายอยู่กับพี่ซันใช่ไหม
ใช่ อยู่ด้วยกัน
คือเขาจะโทรมาบอกว่า วันนี้ทำรายงานที่ห้อง กับพายกับเค้กแล้วก็ปั้น จะไม่กลับนะ
ผมปั้นนะครับ ฝากบอกพี่ซันให้หน่อยนะครับ ได้เลย สู้ ๆ นะ ไอติม ให้ซื้ออะไรไปให้กินมั้ย
ไม่เป็นไร งั้นหนูทำรายงานต่อละ พี่ก็สู้ๆนะ
โอเค ก่อนนอนโทรหาด้วยนะ
ได้ครับ รับทราบ พร้อมแล้วจ้า แต่งตัวกัน จัดไป ปังไม่ไหว สวยแซ่บมาก
มันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
มันดีแล้วไปกัน ร้านแกบรรยากาศดีมาก
ร้านพ่อไม่ใช่ของฉัน
มามา ดื่มเต็มที่ ฉันเลี้ยงเอง
มาขนาดนี้แล้ว เต้นกันหน่อยมั้ย
อู้ ไม่ธรรมดา จัดไป
อยู่ไหน ไม่เห็นพวกนายเลย ออกกำลังกายอยู่ ไม่ได้มาเที่ยวด้วยเหรอ เที่ยวอะไร ไม่ได้ไปสักหน่อย ไม่น่าเชื่อว่าคนที่หวงแฟนนักหวงแฟนหนา จะปล่อยแฟนออกมาเที่ยวให้ห่างตัว เที่ยวอะไร ที่ไหน กับใคร มั่วหรือเปล่า ปีกกล้าขาแข็งนักนะ เดี๋ยวเจอเลย ไปกันเถอะ
พอก่อนเหนื่อยมาก เห็นแบบนี้เต้นไม่เบาเลยนะเราอะ
นี่พึ่งเริ่มออกสเต็ปได้นิด ๆ เอง
โห ยอมเขาเลย
ถ้าทำแบบนี้พวกพี่เค้าจับไม่ได้จริง ๆ ด้วย
จะจับได้ไง ระดับนี้ละ อ้อนนิดอ้อนหน่อยก็เชื่อ พวกผู้ชายแพ้อะไรแบบนี้แหละ เก่งจริงๆ เวลาอยากได้อะไร ก็แค่ จุ๊บๆไปก็ได้เลย จำไปใช้บ้างดีกว่า ไม่อ้อนก็ซื้อให้ไหม
เหม็นความรักจริง
รู้งี้เอาแฟนมาด้วยดีกว่า ไหนบอกจะไม่พูดถึงแฟนหนึ่งวันไง พวกแก พ่อมา ป๊าแกเหรอ ต้องไปไหว้ย่อขอบคุณซะละ
งั้นเดี๋ยวหมอบกราบให้
พูดไปเรื่อย เดี๋ยวฉันลำถวายแล้วกัน ตลกละ พ่อที่ไม่ใช่พ่อฉัน พ่อพวกแกอะ
ทำรายงานสนุกมั้ย คงสนุกแหละ บรรยากาศเงียบสงบขนาดนี้ คงเป็นรายงานเรื่องหนีเที่ยวสินะ ไม่น่าล่ะถึงบอกจะอยู่ทั้งคืน
ใช่ใช่ไหม อยู่ข้างหลังสินะ
อืม ครบเลย
ที่รัก มาได้ไงเนี่ย เขาบอกพวกมันแล้วนะ ว่าไม่มาไม่มา แต่พวกเนี้ย ก็คะยั้นคะยอให้เขามาจนได้
เหรอคะ
เขาแก้ตัวทันไหม
ไม่ทัน มาขนาดนี้ละ ผมก็แค่มาเที่ยวกับเพื่อน ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย พี่จะมาว่าผมไม่ได้นะ งั้นถ้าพี่ไปแบบไม่บอกบ้างล่ะ ได้ปะ ไม่ได้
คนจริง ที่ไม่จริง มาแล้วก็นั่งกินด้วยกันเร็วๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะพี่ ทำดีมากเพื่อนรัก นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวหนูสั่งให้ ว่าแต่พี่รู้ได้ไง พวกเราไม่ได้อัพอะไรเลยนะ
ก็พวกน้องไม่เนียนไง ไอ้ไว้ก็มาเที่ยวเหมือนกัน เห็นพอดีเลยถ่ายคลิปให้ดู
อ๋อ พี่ไหวนี่เอง อย่าให้เจอนะ หนูจะด่าให้หูชาเลย
ไม่ได้ด่ามันหรอก มันกลับไปแล้ว สร้างเรื่องไว้แล้วกลับเลยนะ ไม่ต้องมาว่าเขาเลย ยัยตัวดี
เดี๋ยวหนูกับเค้กขอตัวก่อนนะคะ พอดีพ่อตาม ตามสบายเลยนะ หนูเลี้ยงค่ะพี่ ขอให้ปลอดภัยนะเพื่อน โอเค แค่นี้พวกฉันจัดการได้น่ะ
เต้นได้ไหม ได้สิ พี่ไปเป็นเพื่อน อยากเที่ยวทำไมไม่บอกดีดี เดี๋ยวพามาก็ได้
หนูแค่มากับเพื่อนเอง ไม่งอนนะ
ก็แฟนสวยอะ กลัวมีคนมาจีบ
ถึงมาจีบหนูก็ไม่ชอบหรอก หนูชอบพี่คนเดียว
จริงนะ
จริงๆ
ผมรักพี่นะ พี่ก็รักปั้นนะ
ฉันรักแกนะ ฉันก็รักแกเหมือนกัน หนูรักพี่นะ
พี่ก็รักไอติมนะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า